วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
อันนี้ก็คือเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
พญาเต่าเรือนครับพญาเต่าเรือน
อ่า อันนี้เขายืนยันว่าทันแต่เราก็ในฐานะคนเล่นพระเราก็ยืนยันว่าทันเหมือนกัน
มีรอยจานมีอะไรเรียบร้อย
อ่ารอยจานนี่เอกลักษณ์ลายมือเป๊ะใช่หมด
ใช่ ครับ
แม้กระทั่งชนิดหินความเก่าหินการแกะกรรมวิธีการแกะใช่หมด
ครับ
และที่สำคัญคือเราเห็นในเว็บแล้ว ในเว็บวางขายอยู่ตัวละหมื่นกว่า ถึงแปดเก้าพันขั้นต่ำต่ำสุด
ครับ ถูก
แปดพันห้าร้อย เห็นแล้วในเว็บมี
เซข้างล่างขายหมื่นกว่า
อ่าก็คือในบนห้างหมื่นกว่าเราเห็นแล้วแล้วก็หมื่นกว่ามันนี่ยังไม่สวยเลยนะ
ค่ะ
สีเขียว
อ่าสีไม่ออกโทนหินพวกนี้
ๆใช่
หินพวกนี้นี่เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันได้ถูกไปอยู่ที่นี่หมดอืม อันนี้นี่เต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ย ตามตำนานก่อน ก็คือเป็นวิชาการทำเต่าเรือน
ครับ
ประเทศไทยคนทำเต่าเรือนดังมีสองคน
หลวงพ่อหลิว
ก็คือมีหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองกับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
ครับ ถูกต้อง
หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองเป็นเต่าทองแดงก็คือทำด้วยเหรียญ
เตาทองแดงใช่
หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยทำด้วยหิน
หิน หินทั้งหมด
หินที่ได้เนี่ยก็คือตามประวัติเนี่ยเป็นหินกลางลำแม่น้ำโขง
ครับ
ที่มีคนเอามาถวายไว้ในวัด
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเขาจะมาทำเขื่อนกั้นวัด
ครับ
อ่าแล้วก็ท่านเห็นว่าเป็นหินแม่น้ำโขงท่านก็เลยเก็บไม้คนเอาไปแกะ
ครับ
เป็นเต่าเรือนตัวใหญ่ตัวเล็ก
ใช่
อ่า ทีนี้ หลวงพ่อสนิทเนี่ยตามประวัติของคนเล่นพระทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่า ท่านสามารถเสกเต่าจนขยับได้
คุณนิรัตน์ไงครับ
อ่าคุณนิรัตน์เนี่ยเคยไปเช่าด้วยตัวเองมาเลย
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แต่อันนี้คือเรารายการเราตรงๆไม่โม้นะ คือหลวงพ่อสนิทเนี่ยเขาก็นั่งเสกนี่คือฟังจากปากคุณนิรัตน์มา
ครับ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณนิรัตน์
องค์บูชา องค์บูชา
อ่า
อ่า
ด้วย อ่าจะได้เห็นหน้าคุณนิรัตน์เต็มๆแล้วงานนี้
ไป ไปไปสัมภาษณ์คุณนิรัตน์เรื่องเต่า
ครับ
ให้เขาเล่าตรงๆคือไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ้อมค้อมและแต่งนิยายคือเราก็ฟัง
คุณนิรัตน์ มานั่งข้างๆอาจารย์มา
เรา เราก็ฟังเขามาอีกทีนะก็คือฟังคุณนิรัตน์เนี่ยเขาบอกว่า ผมเคยไปเช่าเต่าพ่อสนิทอาจารย์แขก แกก็นั่งอยู่กลางล้อมเต่าแล้วแกก็นั่งหลับตาเสก แกลืมตาขึ้นมาเนี่ยได้แล้วได้แล้วเต่าตัวเนี้ยวิ่งแล้ว คุณคุณเขาถามหลวงพ่อถามคุณนิรัตน์เนี่ยเต่าวิ่งแล้วเนี่ยใช้ได้เห็นหรือยังแกก็บอกตรงๆอ่ะก็ไม่เห็นมันขยับ
เห็นไหม <laughs>
<laughs> ก็ไม่เห็นมันขยับ คือในความคิดเราเนี่ยมันอาจ มันอาจจะขยับในมโนทวารในขณะเสก
อืม
อืม
ก็คือนิมิตจนมันขยับได้มีชีวิต
อืม
อ่าแต่คราวนี้ อ่าท่านก็มาถามคุณนิรัตน์เชิงสนุกสนุกว่าเห็นหรือยังว่าเต่ามันขยับ แต่คุณนิรัตน์อ่ะไม่เคยเห็น
ครับ
อ่าก็คือไม่ได้เห็นกับตาว่าเต่าขยับแต่สิ่งที่เห็นได้ก็คือเอาเต่ามาบูชาแล้วเงินดี
ใช่
อ่าเต่าตัวใหญ่อันนั้น
ตัวใหญ่
ยุคสุดท้ายแล้ว
เก้านิ้ว ครับ
ยุคสุดท้ายแล้วรุ่นสุดท้ายที่ได้มา
แต่ก็หินเบือกเดียวกันนะสีแดงอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่แต่เนื้อเดียวกันเลยเนื้อเดียวกัน
อ่าเนื้อเดียวกันเลย
คราวนี้ อย่างที่บอกรายการเราไม่มีเมคที่จริงเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันขยับนู่นนี่ไม่มีเขาบอกว่าไม่ขยับ ไปสัมภาษณ์เลย
<laughs>
แต่เซียนบนพันทิพย์สามคนยืนยัน
ว่าขยับ
อ่าว่าเขาเห็นกับตาว่าเต่าเนี่ย
มันเดิน
มันอยู่ในตุ่มเต่าตัวเล็กเนี่ยจะถูกแช่อยู่ในอ่างน้ำมนต์
น้ำมัน อืม
และมันเป็นเต่าหินหลวงพ่อท่านเนี่ยเสกจนลอยขึ้นมาเลยแล้วก็หยิบออกมาทีละตัวให้คน
อืม อืม
แต่สิ่งที่แปลกได้อย่างหนึ่งสำหรับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยคือ ท่านจะหยิบเต่าขึ้นมาเท่ากับจำนวนคนที่มาวันนั้น และเอาเต่า
อืมอืม
อืม
ท่านไม่เคยหยิบเต่าขาดและไม่เคยหยิบเต่าเกิน
ก็คือเหมือนรู้ว่าวันนั้นจะมาเอากี่องค์อืม
รู้เลยว่าจะมีคนมาเอาเต่ากี่คน
อืม
อ่ามันก็เป็นเรื่องแปลกแล้วก็หลวงพ่อสนิทนี่ ทุกวันนี้นี่วัตถุมงคลหลวงพ่อสนิทแพงทุกอย่าง
ใช่แพ้ทุกอย่าง
นกหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
สาริกา นกสาริกา
ตัวห้าหกหมื่นเลยนะ
ถูกต้องครับตัวห้าหกหมื่นตอนแรกไม่
โอ้โห
ห้าหกหมื่นเลย
เชื่อ ตอนแรกไม่เชื่อห้าหกหมื่นจริงอาจารย์
อืมห้าหกหมื่นเลยเป็นเนื้อผงด้วย
ตัว ตัวช้ำๆนี่ตัวเกือบแสนอาจารย์
อืมห้าหกหมื่นเลยเต่าตัวเล็กนี่นะถ้าตัวจบๆดูง่ายๆนะ ต้องมีสองสามหมื่นขึ้น
อาจารย์งานราชบุรีที่ผ่านมามีโต๊ะหลวงพ่อสนิททั้งโต๊ะเลยนะอาจารย์
ทั้งโต๊ะเลยอ่า
ทั้งโต๊ะเลยหลวงพ่อสนิททั้งโต๊ะเลย
นั่นแหละ แต่คราวนี้ อันนี้เต่าที่เราได้มานะเขายืนยันว่าหลวงพ่อสนิทแน่
ครับ อืม
แต่เพื่อความชัวร์เนี่ยต่อไปมันจะมีเว็บของเราเว็บมันตระสยาม
อืม ครับ
มันจะมีวัตถุมงคลเราลงทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นพระชุดนี้ถือว่าเป็นพระที่ชุดที่ออกในรายการมันตระสยาม
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยตอกเลขตอกโค้ดเอาไว้เดี๋ยวให้น้องนัทขึ้นรูปให้ดูข้างหลัง เราได้เอาแผ่นเนื้อเจ้าน้ำเงินนะไม่ใช่เงินธรรมดาด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
เอาแผ่นเนื้อเจ้าน้ำเงิน มาตอกเลขต่อโค้ด
ครับ
หนึ่งถึงสามร้อย
หนึ่งสามร้อย
เอาไว้
ครับ
ก็คือให้รู้เลยว่าเต่าตัวนี้เราได้มาสามร้อยตัว
ครับ
อืม
อ่าก็คือต่อไป เวลาเราเข้าไป search หาวัตถุมงคล ก็พิมพ์ เต่าหินก็คือเต่าเรือนหิน
หลวงพ่อสนิท ค่ะ
ตัวที่เท่าไหร่มันก็จะขึ้นเลยว่าเป็นของใคร อ่าถ้าเต่าตัวนั้นได้ผ่านการออกใบ certificate ของเว็บไซต์ไว้
ใบเซอร์
ครับ
อ่ามันก็จะง่ายแล้วก็เป็นตัวชี้เก๊แท้ วันหน้า พญาเต่าเรือนหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ยเขาเชื่อว่าใครพกเอาไว้เนี่ย เงินทองโชคลาภ อ่ามันจะมาแบบเรื่อยๆ อ่าแล้วก็ ป้องกันภัยได้ ที่ที่เห็นเห็นได้กับตาคือ ป้องกันภัยได้ ในวิชาฮวงจุ้ย มีตำแหน่งสี่สัตว์ มังกรเขียวเสือขาว
เนื้อขาวเต่า
เต่า
เต่า
ด
ดำ
ดำหงแดง เพราะฉะนั้นนี่ถ้าใครได้เต่าหลวงพ่อสนิทตัวเล็กไป แล้วเอาไปไว้ด้านหลังเลยโดยไม่ต้องไปสนทิศนะ ไว้ด้านหลังโต๊ะทำงานที่นั่ง มันก็เปรียบเสมือนเป็นพลังงานเต่าดำที่มองเห็นด้วยตา
อืม
อยู่ด้านหลังเรา เล็กแต่พริกขี้หนูนะหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
ำอันนี้เท่ากับได้พุทธคุณทั้งสองอย่างคือได้เต่าของหลวงพ่อสนิทด้วยแล้วก็เป็นที่วางเสริมด้านฮวงจุ้ยได้ด้วย
หลวงพ่อสนิท ใช่แล้วก็ข้างในนี่เราใส่น้ำมันเต่าทอง
ครับ
อืมเป็นน้ำมันเต่าทอง ก็สุดยอดเลยนะก็ใส่เข้าไป
ครับ
อืม
ค่ะ
อาจารย์ส่วนใหญ่พุทธคุณของเต่าเนี่ยเกี่ยวอะไรครับอาจารย์จากหลักเลย
โชคลาภค้าขาย เงินทอง
โชคลาภค้าขาย
โชคลาภค้าขายเงินทองการรวมคนจำนวนมากป้องกันภัย
อย่างนี้พกติดตัวได้ดิเส
นี่ไงของเรานี่เราพกอยู่ในพวงกุญแจ
อืม
อืมหนึ่งตัว
นี่ของเรา เหมือนกันเนี่ยเอามามาพกในพวงกุญแจ
อาจารย์ก็มีเลขเรียบร้อยเหมือนกัน
อันนี้ กิเลน อิน อันนี้อุปคุต วันหน้าเดี๋ยวให้มีเช่าแต่อุปคุตวันนี้ยังไม่มีเช่าก่อนเห็นแค่สามวันนี้พอ
อันนี้ก็มีเลขมีโค้ดเรียบร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจารย์
มีเลขมีโค้ดอันนี้เอาองค์ที่หนึ่งอยู่ที่เราเราพกเอง
ครับ
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันเลย
เหมือนกันรุ่นเดียวกันทำพร้อมกัน
โอเค
ถ้าเราพกเต่าติดตัวไว้เนี่ยเรื่องเงินทองดี ในวิชาไสยศาสตร์โบราณ วิชาเต่าเรือนนี่เป็นวิชาที่สูงมาก ใช้ในเรื่องเมตตาก็ได้ฆ่าคนก็ได้ดับคดีความก็ได้
ฆ่าคนได้
ฆ่าคนก็ได้นะ ดับคดีความก็ได้
ฆ่าคนไงอาจารย์
มันจะดีหรอบอกในเว็บ
ขออธิษฐานขออะไรประมาณนี้เหรอ
มันต้องทำพิธีใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่มันจะมีคาถาแล้วก็มีวิธี
อ๋อ
อ๋อโอ
ทำ
อ๋อโอเค
เค
อ่าใช้ฆ่าคนก็ได้แต่เต่าหลวงพ่อสนิทเนี่ยท่านเคยบอกอันนี้อาจารย์แขกได้ยินกับหูเอง ท่านเคยบอกก็คือถ้าเป็นคดีความกับใคร เขียนชื่อนามสกุลคนนั้นแล้วก็เอาเต่าท่านทับไว้
ทับไว้
อ่ามันก็จะดับคดีความได้
แล้วตัวเล็กทับได้อาจารย์หรือว่าต้องตัวใหญ่
เหมือนกันทั้งใหญ่ทั้งเล็กท่านพูดไว้เหมือนกัน
อืม
เต่าถ้าเป็นเต่าตัวใหญ่จะมีไข่ด้วย
อ่าใช่
จะมีไข่ด้วย
ใช่ใช่
เหตุผลที่มีไข่เพราะว่าท่านบอกว่า มันจะเหมือนกับให้ออกลูกออกหลานความมั่งคั่งลูกหลานจะได้มีเงินมีทอง
ไข่แกยังแพงเลย
ขนาดไข่ยังใบไข่กะไข่เต่านะ
ใช่
ก็คือเอาหินมาไอ้ไอ้เป่างงเอาหินเนี่ย
เป็นจรันจนายแกะแกะเป็นรูปไข่อ่าใช่ไข่ยังมา
มาแกะเป็นรูปไข่แล้วก็ลงยัน อ่า แล้วก็มีราคาเรื่องเงินแพงด้วยเขาเรียกไข่ในหิน
แล้วก็มี ใช่แต่ว่ามีหนูมีแมวแต่ว่าเต่าเนี่ยดังสุด
อืม ใช่เต่าในดังสุด
ใช่เต่าเนี่ยแพงสุด
เพราะฉะนั้นเต่าหลวงพ่อสนิทนี่อย่าคิดว่า
โอ้ยจานเมื่อก่อน
ไม่มีค่านะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็คิดว่าไม่มีค่าตอนนี้เด็กจานสนามเนี่ยหาไม่ได้อะเต่าหรือว่าสนิทเนี่ย
อืมแล้วก็เก๊เยอะเก๊มากแต่ดูง่ายเพราะหินไม่ใช่
อืม
อืม
เห็นหินก็รู้เลยว่าใช่ไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
วัดเก๊แท้กันได้ด้วยหินเลยเต่าหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนี่ย
ครับ
แล้วมีวิธีบูชาไหมอาจารย์
ก็เขาเขียนคาถาไว้ว่านาสังสิโมแค่นั้นเอง
นาสังสีโม
นะสังซีโม
สี่ตัวนาสังสิโม
อืม นาสังสีโม
อืมสี่ตัวภาวนาไปเรื่อยๆอยากได้เรื่องอะไรก็ภาวนา
ครับ
ต้องให้ผักบุ้งไหม
เออ
อันนั้นเต่าบูชา
อ๋ออ๋อ
อ๋อเต่าบูชามีผักบุ้งแต่เต่าเล็กไม่ต้อง
เต่าตัวเล็กไม่ตั้งก็คือท่องคาถาเรื่อยๆว่านาสังสีโมไป
อืม อืมนาสังสีโม
อ่าอยากได้อะไรก็ภาวนาคาถาตัวเนี้ย
ส่วนสมาชิกที่อยากเช่าวัตถุมงคลหรืออยากตรวจดวงเนี่ยสามารถตรวจได้ทางเพจกอล์ฟ มันตระสยามครับ
แล้วเพจร้านพระเครื่องมีมีตังห้างพันทิพย์งามวันชั้นสองค่ะ
ครับแล้วก็เพจสุดท้ายนะครับเพจรายการมันตระสยามนะครับ
จ้ะ
ในวันนี้นะครับผมกอล์ฟ มันตระสยามครับ
เป่ามีตังจ้ะ
ครับขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับแล้วรอกับเพื่อนใหม่ในรีวิวครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ